สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ เรามาดูสถานการณ์โควิด -19 ประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 กันค่ะ โดยในวันนี้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์พบผู้ป่วยรายใหม่ 15 ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสม 23,873 ราย รักษาหายแล้ว 23,725 ราย และผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม 1 ราย เป็นเสียชีวิตสะสม 103 รายค่ะ โดยในเขตอำเภอหัวหินมีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม 7 ราย อำเภอกุยบุรี 2 ราย อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์ 1 ราย อำเภอทับสแก 1 ราย และอำเภอบางสะพาน 4 รายค่ะ และสำหรับสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทย มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม 2,354 ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสม 2,301,834 ราย รักษาหายแล้ววันนี้ 2,154 ราย และเสียชีวิตเพิ่มเติม 16 ราย เป็นเสียชีวิตสะสม 8,966 รายค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีกันค่ะ กองทัพภาคที่ 1 ร่วมกับกอรมนภาค 1 และจังหวัดเพชรบุรีร่วมประชุมจัดกิจกรรมปลูกป่ารักน้ำสืบสานพระราชปณิธานค่ะ เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2565 พลโทสุขสันต์หนองบัวล่างแม่ทัพภาคที่ 1 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 1 หัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่ภาคเอกชน และผู้แทนภาคประชาชนร่วมกันประชุม การจัดโครงการการร่วมใจเฉลิมพระเกียรติประจำปี 2565 ณ ห้องประชุมมณฑลทหารบกที่ 15 อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี พลโทสุขสันต์หนองบัวร่างแม่ทัพภาคที่ 1 ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 1 ได้กล่าวด้วยความน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ได้ทรงมีพระราชดำริให้จัดสร้างอ่างเก็บน้ำทุ่งขาม เพื่อให้ประชาชนได้มีน้ำใช้อุปโภคบริโภคจวบจนทุกวันนี้ อีกทั้งได้น้อมนำพระปฐมบรมราชโองการพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการสืบสานรักษาต่อยอดโครงการพระราชดำริให้มั่นคงและยั่งยืน เกิดความผาสุกแก่ประชาชนจึงพร้อมใจกันจัดโครงการร่วมใจเฉลิมพระเกียรติด้วยกิจกรรมปลูกป่ารักน้ำสืบสานพระราชปณิธาน 100 ไร่ปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดพันธุ์กุ้งและการแข่งขันเรือหางยาวชิงแชมป์แห่งประเทศไทย และที่สำคัญยังส่งเสริมฐานความรู้ให้เด็กเยาวชนทราบถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ทรงเล็งเห็นถึงปัญหาความแห้งแล้งการขาดแคลนน้ำ จึงได้มีพระราชดำริให้จัดหาแหล่งน้ำและจัดทำระบบเครือข่ายอ่างเก็บน้ำจัดตั้งอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ซึ่งนับเป็นอ่างพวงแห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งจะมีการมอบจักรยานอุปกรณ์การเรียนและทุนการศึกษาให้นักเรียนที่ยากจนด้วย แม่ทัพภาคที่ 1 ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงอ่างเก็บน้ำทุ่งขามอันเนื่องมาจากพระราชดำริว่า อยากให้สถานที่แห่งนี้เป็นที่รู้จักของพี่น้องชาวไทย ได้มีโอกาสมาเที่ยวมาชมได้มาสัมผัส มาเรียนรู้ถึงพระอัจฉริยภาพของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่มีต่อพี่น้องประชาชน และยังเป็นประโยชน์ถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ จากการที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาก็จะสามารถที่นำผลผลิตทางการเกษตร ผลิตภัณฑ์พื้นถิ่นมาเสนอขายให้กับผู้ที่มาเยี่ยมชมหรือมาท่องเที่ยวได้ ส่งผลถึงการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนอย่างยั่งยืน ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีชื่นชมความรักของคนในครอบครัวช่วยสร้างครอบครัวแห่งความสุขค่ะ เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2565 นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี นางทิวัลรัตน์ อังกินันท์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นายมาโนช คงรัตนชาติพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ร่วมโครงการสมัชชาครอบครัวระดับจังหวัดประจำปี 2565 ณ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี นายณัฐวุฒิ เพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี ได้กล่าวชื่นชมแสดงความยินดีกับครอบครัวร่มเย็น และบุคคลดีเด่นด้านการพัฒนาครอบครัว ว่าความรักของบุคคลในครอบครัวช่วยสร้างครอบครัวแห่งความสุข นับเป็นฐานแรกของการพัฒนาคนให้มีความพร้อมสู่สังคมเป็นประชากรที่มีคุณภาพ เชื่อมั่นครอบครัวอบอุ่นภัยใดๆก็เข้ามาย่างกรายไม่ได้ ซึ่งด้วยสภาวะทางเศรษฐกิจสังคมเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ความเสี่ยงต่อการเกิดปัญหาทุกด้าน ส่งผลต่อวิถีการดำเนินชีวิต เช่นบางครอบครัวพ่อแม่ต้องทำมาหากินเพื่อปากท้องปล่อยเด็กลูกๆอยู่กันตามลำพัง หรือมีปัจจัยที่ทำให้ครอบครัวขาดความสมบูรณ์ขาดความสุข เกิดความขัดแย้งในครอบครัว และบางครั้งยังก่อให้เกิดการใช้ความรุนแรงในการตัดสินปัญหา หากครอบครัวที่มีขอบเขตในเรื่องต่างๆ อย่างเหมาะสมจะช่วยสร้างครอบครัวแห่งความสุข นอกจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ครอบครัวที่มีความสุขมีแต่ความอบอุ่นร่มเย็นจะส่งผลให้สมาชิกทุกคนในครอบครัวมีภูมิคุ้มกันที่ดี และครอบครัวจะเป็นฐานสำคัญในการร่วมกันแก้ไขปัญหาทางสังคม โดยอาศัยพื้นฐานของความรักความผูกพัน เสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่ครอบครัวอย่างมีคุณภาพ เพื่อลดปัญหาความรุนแรงกับบุคคลในครอบครัว สานพลังสังคมไทยสร้างครอบครัวคุณภาพสู่ชีวิตวิถีใหม่ พร้อมกันนั้นได้มอบโล่รางวัลครอบครัวร่มเย็นให้นางมะลิเวชสวัสดิ์และมอบโล่รางวัลบุคคลดีเด่นด้านการพัฒนาครอบครัว ให้นางทิวัลรัตน์ อังกินันท์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน พร้อมทั้งมอบรางวัลเกียรติบัตรให้เยาวชนดีเด่นด้วย โรงเรียนเทศบาล 1 บ้านชะอำจัดพิธีสวนสนามในวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติค่ะ เวลา 8:30 น.วันที่ 1 กรกฎาคม 2565 นางอาลีเขียวดีผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาล 1 บ้านชะอำ พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสถานศึกษานำคณะครูนักเรียนชั้นประถมศึกษา และชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นกว่า 1,000 คน ร่วมกันทำกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติประจำปี 2565 ณ โรงเรียนเทศบาล 1 บ้านชะอำ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี วันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติตรงกับวันที่ 1 กรกฎาคมของทุกปี สำหรับปีนี้ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมที่สำคัญคือ การทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม เป็นการปลูกฝังอุดมการณ์ลูกเสือให้เห็นความสำคัญของกิจการลูกเสือไทย เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาธีรราชเจ้า ผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย และถวายความจงรักภักดีแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูรรัชกาลที่ 10 องค์ประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ พระผู้เป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยและเป็นกิจกรรมที่สำคัญ ที่ได้ร่วมกันแสดงออกถึงความสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะ อันเป็นรากฐานสำคัญที่จะนำไปสู่ความเจริญก้าวหน้า และความเป็นปึกแผ่นของกิจการลูกเสือสืบไป สมาชิกศูนย์เรียนรู้หัวหินถิ่นมนต์ขลังร่วมกิจกรรมจัดดอกไม้จัดใจโคริงกะค่ะ เวลา 10:30 น.วันที่ 30 มิถุนายน 2565 ณ หอสมุดรัชมังคลาภิเษกวังไกลกังวล อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตัวแทนสมาชิกศูนย์เรียนรู้หัวหินถิ่นมนต์ขลัง เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมสุขภาวะที่ดี การจัดดอกไม้จัดใจโคริงกะ โดยมีนางสาวณัฐกิตดา ทับทิม ครูกศน.อำเภอหัวหินเป็นวิทยากร ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอหัวหินหรือกศน.อำเภอหัวหิน จัดโครงการและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสมรรถนะทางกายจิต และสมองของผู้สูงอายุ กิจกรรมนี้จะส่งเสริมสุขภาวะที่ดีเพื่อให้ผู้สูงอายุมีความรู้ความเข้าใจ และทักษะในการชะลอความเสื่อมภายในร่างกายของตน คงสมรรถนะทางด้านความจำ การมีสุขภาพจิตที่ดี ห่างไกลจากภาวะซึมเศร้าเพื่อการมีสุขภาวะและคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โคริงกะเป็นการจัดดอกไม้สไตล์ญี่ปุ่น มาจากคำว่าโคแปลว่าแสงสว่าง คำว่าริงแปลว่าวงกลม และคำว่ากะแปลว่าดอกไม้ ดังนั้นโคริงกะจึงหมายถึงดอกไม้แห่งแสงสว่าง ซึ่งวิธีการจัดดอกไม้แบบนี้เหมาะกับทุกช่วงวัย เพราะไม่ได้มีแบบแผนตายตัวว่าต้องจัดวางรูปแบบไหน และไม่จำเป็นต้องอาศัยทักษะด้านศิลปะ เพราะหัวใจสำคัญของโคริงกะคือการสังเกตความงามของกิ่งไม้หรือดอกไม้นั้น แล้วจัดวางเพื่อถ่ายทอดมุมที่เรามองเห็นว่าสวยงามออกมา นางสาวณัฐกิตตากล่าวว่าการจัดดอกไม้และใบไม้แบบโคริงกะ จะเสริมสร้างพลังชีวิต จัดดอกไม้ดอกเดียวก็สวยได้ เราจะค่อยๆจัดดอกไม้ไม่แข่งขันกัน เรามองความงามที่เรานิยามว่าสวย ความสวยของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากัน กิจกรรมเริ่มจากการเดินดูดอกไม้ที่ชอบและแจกันที่ชอบ แล้วกลับมาจัดใส่ในแจกันตัดกิ่งตามชอบ กิจกรรมนี้เป็นการฝึกและเสริมสร้างสมาธิ หลังจากจัดดอกไม้ลงแจกันเสร็จ แต่ละคนก็อธิบายความหมายของดอกไม้ของตนและเดินชมดอกไม้ของเพื่อนๆ ประชุมประจำเดือนติดตามงานกองประปาเทศบาลเมืองหัวหินครั้งที่ 7 ปี 2565 ค่ะ
ที่เราจะ
จากการเปิดเผยของนายอติชาติชัยศรีรองนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน หลังได้รับมอบจากนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน ดูแลกองการประปาเทศบาลเมืองหัวหิน จัดประชุมประจำเดือนครั้งที่ 7 ปี 2565 และตรวจเยี่ยมการทำงานพร้อมรับฟังปัญหาและอุปสรรคการทำงาน เน้นความสะอาดของสำนักงานการให้บริการประชาชน การดูแลประสิทธิภาพของโรงกรองน้ำทุกโรงกรองที่ห้องประชุมชั้น 2 กองประปาเทศบาลเมืองหัวหิน เมื่อเวลา 10 นาฬิกาวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 มีนายศิลพันธ์ กมลปาโมทที่ปรึกษานายกเทศมนตรีประธานคปต.เทศบาลเมืองหัวหิน นายอมรพัฒน์ทองรองประธานสภาเทศบาล นายประกิตสิริเจริญที่ปรึกษานายกเทศมนตรีพิเศษ นายชิษณุพงษ์สุวรรณรองปลัดเทศบาล ซึ่งเป็นคณะทำงานดูแลกองการประปาร่วมด้วย โดยมีหัวหน้าส่วนทุกกองงานกองประปาเข้าร่วมชี้แจงระบบการทำงานปัญหาและอุปสรรค และจากการมอบหมายจากนายกเทศมนตรีเมืองหัวหินในการผลักดันปัญหาต่างๆ ทั้งโดยเฉพาะเรื่องการจ่ายค่าน้ำประปา การปรับปรุงระบบกรองน้ำการประปาเทศบาลเมืองหัวหิน ได้จัดสรรงบประมาณปรับปรุงบ่อกรองจากเดิมเปลี่ยนมาเป็นระบบ filter under drain box เป็นเทคโนโลยีระบบกรองน้ำใต้ถังกรองทรายที่พัฒนาให้ทันสมัยเพื่อพัฒนาคุณภาพน้ำให้ดีขึ้นกว่าเดิม
ที่เราจะผลักดันการ ปรับปรุง ระบบสารสนเทศของกองการประปา ซึ่งจะต้องการชำระประปาทุกวันนี้เป็นระบบเก่า เราต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นมิติใหม่เป็นการจ่ายเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้ เช่นเซเว่น นะครับ หรือโลตัสอะไรเนี่ยนะครับ บิลค่าบิลน้ำประปานะครับ แล้วก็ จ่ายทาง mobile banking ซึ่งทุกแบงก์สามารถผู้ใช้น้ำสามารถ
ค่ะ
ชำระผ่าน banking ได้หมดนะครับ แล้วก็ QR code แล้วระบบต่อไปก็จะเป็นระบบจดพร้อมแจ้ง จดพร้อมแจ้งก็คือพนักงานไปตามบ้านแล้วก็ดูมาตรหน้าบ้านผู้ใช้น้ำแล้วก็ จดมิเตอร์ แล้วพร้อมที่จะปริ้นใบเสร็จค่าน้ำประปาให้กับผู้ใช้น้ำได้ทันที และผู้ใช้น้ำสามารถที่จะสแกน QR code ชำระทางโทรศัพท์ได้ นะครับ ต่อไปเป็นระบบใหม่นะครับ ต้อง เร็วๆนี้นะครับ ก็คาดว่าไม่เกินสิ้นปี 65 นะครับ ซึ่ง กองการประปาจะแจ้งให้ทราบ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องเน้นท่านนายกนพร ให้กับผมมอบหมายให้กับผมกำกับดูแลกองการประปา เพื่อต้องการเน้นเรื่องคุณภาพน้ำซึ่งโครงการ ที่ได้ทุ่มงบประมาณไป ทำ บ่อกองทราย ซึ่งเป็นระบบเก่าเป็นระบบทันสมัยใหม่ เขาเรียกว่าระบบ filter under drain นะฮะซึ่งกรองน้ำได้สะอาดขึ้น และก็รวดเร็วขึ้นนะครับ คาดว่า จะสำเร็จเสร็จสิ้นภายในสิ้นเดือนกรกฎานะครับ แล้วก็ เดือนสิงหาต่อไปก็จะเป็นน้ำที่มีคุณภาพใสประมาณ 80% ครับผม แล้วก็เรื่องความสะอาดในอาคาร เรื่องการเร่งรัด ผู้ใช้น้ำที่ค้างชำระ นะครับ ซึ่งยังมีการค้างชำระอยู่เป็นจำนวนมาก เราก็เห็นใจว่า ผู้ใช้น้ำช่วงนี้เศรษฐกิจ มันถดถอยนะ ทุกคนก็ทราบดี เราพยายามที่จะผ่อนคลายว่าถ้า 3 เดือนไปแล้ว เราให้ถึง 3 เดือน ส่วนถ้าเกิน 3 เดือนเราจะมีมาตรการต่อไปนะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้กับ พี่น้องชาวหัวหินในเขตเทศบาลได้ทราบว่าน้ำประปาของเรา จะดีขึ้นแน่นอนครับผม
โรงเรียนหัวหินจัดพิธีวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติครบ 111 ปีค่ะ ที่สนามฟุตบอลโรงเรียนหัวหินวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 เวลา 9 นาฬิกา โรงเรียนหัวหินได้จัดพิธีวันคล้ายวันสถาปนาคณะลูกเสือแห่งชาติครบรอบ 111 ปี ของการลูกเสือไทย จัดให้มีพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนาม โดยมีนายสุชาติปีเปรมผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนหัวหินเป็นประธานในพิธี มีนายอมรพัฒน์ทองรองประธานสภาเทศบาลเมืองหัวหิน และผู้มีเกียรติเข้าร่วม โดยมีคณะผู้บังคับบัญชาลูกเสือเนตรนารีและผู้บำเพ็ญประโยชน์เข้าร่วมพิธีจำนวน 1,374 คน พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงโปรดเกล้าพระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2454 ได้พระราชทานคติพจน์เสียชีพอย่าเสียสัตย์และมีพระราชหัตถเลขา ข้าไม่ต้องการตำราเรียนที่เดินได้ แต่สิ่งที่ข้าต้องการคือเยาวชนที่เป็นสุภาพบุรุษมีความซื่อสัตย์สุจริตอุปนิสัยใจคอดี พระองค์มีพระราชปณิธานที่มุ่งหวังให้เยาวชนเป็นคนดีมีคุณภาพต่อประเทศชาติ นอกจากนี้ได้มีการมอบเกียรติบัตรให้ผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น และเข็มลูกเสือบำเพ็ญประโยชน์สำหรับลูกเสือที่กระทำคุณงามความดีอีกด้วย โรตารี่หัวหินจัดงาน Thank you Party และ Family Night Party ค่ะ เวลา 19 นาฬิกาวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ที่โรงแรมหัวหินแกรนด์แอนด์พลาซ่า อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สโมสรโรตารี่หัวหินจัดงาน Thank you Party และ Family Night Party ประจำปี 2565 โดยมีนางอารีมิตรอุปถัมภ์นายกสโมสรโรตารี่หัวหินและคณะกรรมการสโมสร จัดขึ้นมาเนื่องจากนายกสโมสรจะหมดวาระลงในปีบริหารและจะต้องแต่งตั้งนายกสโมสรคนใหม่สำหรับนางอารีนายกสโมสรตลอดปีบริหารนั้น มีผลงานให้กับสังคมประชาชนโรงเรียนและส่วนราชการ เช่นเข้าร่วมพัฒนาปรับปรุงสาธารณูปโภคให้กับโรงเรียนบ้านเนินพยอม ตั้งตู้รับบริจาคจากประชาชนเพื่อนำรายรับมาทำกิจกรรมให้กับโครงการโพลิโอพัทและโครงการอื่นๆที่เป็นสาธารณประโยชน์ จนได้รับโล่รางวัลนายกสโมสรดีเด่น พร้อมกันนี้นายกสโมสรได้มอบเหรียญโรตารี่ให้กับโรตารี่กมลทิพย์แสงสีเพชรทิศสมาชิกที่ได้มอบเงินจำนวน 5,000 เหรียญสหรัฐให้กับทางสโมสร เพื่อส่งให้กับทางโรตารี่โลกเป็นทุนในการช่วยเหลือโรตารี่สากล พร้อมทั้งยังมอบเหรียญและของที่ระลึกให้กับเหล่าอดีตนายกของสโมสร โดยมีนักเรียนโรงเรียนหัวหินและศูนย์การเรียนรู้นาฏศิลป์เมืองหัวหินปราณบุรี มาจัดการแสดงอันอ่อนช้อยงดงามสร้างความประทับใจให้ผู้มาร่วมงานเป็นอย่างดี และมีการจัดเลี้ยงวันเกิดให้กับบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในเดือนมกราคมถึงมิถุนายนที่ผ่านมา
ครับพวกเราจะร่วมกันร้องเพลง
นายอำเภอปราณบุรีมอบประกาศเกียรติบัตรให้กับผู้ประกอบการสวนทุเรียนที่ชนะการประกวดสุดยอดทุเรียนเขาเจ้าค่ะ วันที่ 30 มิถุนายน 2565 โดยสำนักงานเกษตรอำเภอปราณบุรี ได้ร่วมกับกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่เขาเจ้า ร่วมจัดงานเทศกาลทุเรียนเขาเจ้าของดีปราณบุรีแอททุเรียนตะนาวศรีคีรีขันธ์ จัดขึ้นเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ทุเรียนเขาเจ้าให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น กระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมด้านการตลาดให้กลุ่มเกษตรกรสร้างโอกาสให้ผู้บริโภค ได้เลือกซื้อสินค้าที่มีคุณภาพปลอดภัยได้มาตรฐาน โดยกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการออกร้านจำหน่ายทุเรียนเขาเจ้าจากกลุ่มแปลงใหญ่ นำทุเรียนมาให้ประชาชนนักท่องเที่ยวได้ชิมและซื้อนำไปรับประทานในราคากิโลกรัมละ 180 บาท โดยกิจกรรมในงานจัดให้มีการประกวดสุดยอดทุเรียนเขาเจ้า มีเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกทุเรียนส่งทุเรียนเข้าทำการประกวดกว่า 10 สวน มีเกณฑ์การตัดสิน 100 คะแนน แบ่งเป็นลักษณะภายนอกประกอบด้วยหนามงาม ผลกลมยาว ผิวเขียวหรือเหลืองทองมากกว่า 3 พู สดสะอาดไม่มีตำหนิ เปลือกบาง ลักษณะภายในประกอบด้วยรสชาติกลมกล่อมเนื้อละเอียดสีเนื้อเข้ม เม็ดน้อยเล็กลีบ ผลการตัดสินอันดับ 3 ได้แก่นางยุพาชมชื่น สวนป้าเล็กเขาเจ้า อันดับที่ 2 ได้แก่นายอภิรัตน์สมิทธิวิทยาสวนเลดี้ฟอร์ดฟาร์ม และอันดับ 1 ได้แก่นางสาวจินดาชื่นโม สวนจินดาชื่นโม และทั้งหมดนี้นะคะ คือสถานการณ์ข่าวที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวันผ่านทางช่องสีเจียนตึงเคเบิลทีวีหรือทางโซเชียลต่างๆ ได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV NEWS cabletv หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร 062-965-2444 สำหรับวันนี้ดิฉันจุธามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ